สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ จะพามาดูอาโวคาโดนะครับพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับว่าแก่ ลูกแก่เราดูยังไงนะครับนี่อันนี้คือแก่แล้วนะครับ แก่จัดเลยนะครับแบบนี้ นี่วิธีการดู นะครับ สังเกตดูที่ผิวนะครับ ผิวพวกนี้นะครับมันจะออกเหลืองๆนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ เหลืองๆแล้วก็ ตุ่มมันจะออก เนี่ยตุ่มดำๆเริ่มแก่นะครับเนี่ย แก่ละ ดำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผิวจะออกเขียวเหลืองๆแล้วนะครับนะ เขียวๆเหลืองๆนี้แสดงว่า แก่แล้วนะครับนะ แล้วก็ เวลาเลือกซื้อนะครับพยายามสังเกตที่ผิวนะครับ ผิวจะออกสีเหลืองๆนะครับจุด จะเป็นแบบมันจะมีจุดน้ำตาลนะครับนะ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับนะใหญ่มาก5ลูกนี่อยู่ประมาณ5ลูก2กิโลนะครับนะใหญ่มากเลย นะ วิธีการเลือกแล้วก็ดูตรงขั้วนี่ครับเวลาเขาตัดเนี่ย เราก็ต้องเอาขั้วไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ย มันจะเสียง่ายนะครับเวลาเรา เอามาบ่มนะครับนะเอามาบ่มใน ที่บ้านหลังจากที่เราไปซื้อมานะครับพยายามซื้อถ้าซื้อก็คือ นี่แบบนี้นะครับให้เหลือขั้วไว้ด้วยนะครับนะ เหลือขั้วไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการเลือกนะครับว่า เลือกดูว่าเวลาเราไปซื้อในตลาดเนี่ย ดูแบบไหนมันแก่แบบไหนไม่แก่นะครับนะนี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับแบบสังเกตง่ายๆนะครับนะ ผิวจะเริ่มออกเหลืองๆนะครับนะ จะมีแบบ จุดน้ำตาลด้วยนะครับนะ สังเกตง่ายๆเลยนะสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับนะอันนี้คือพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับนะ อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมา ถ่ายรีวิวให้อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ สุกแล้วนะครับนะ อันนี้คือวิธีการ ดูนะครับ ดูยังไงว่ามันแก่นะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับ วิธีสังเกตดูวิธีการเลือก อาโวคาโดนะครับพันธุ์ปีเตอร์สัน แบบ สังเกตด้วยตาเปล่านะครับดูด้วยตาเปล่า แบบวิธีง่ายๆนะครับนะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเราจะมา ชิมกันดูนะครับว่าอร่อยไหมครับนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ